ไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยวจะประกาศนะครับรอสักครู่
โอ้โหคนมหาศาล
กราบเรียนนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความสะดวกของลูก สองร้อยเก้าสิบเก้า
เมื่อมาถึงแล้วเราก็ไปลงทะเบียนก่อนเลยครับ
นะครับ สองร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้า และลำดับต่อไปลูกค้าโต๊ะหมายเลข
ตรงนี้ลงทะเบียนรับตำแหน่งโต๊ะนะครับ ของเราได้โต๊ะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับ
ตลอดทั้งเจ็ดปีและเมนูพิเศษอีกมากมายนะครับ
อลังการมากครับ นี่หลังจาก
โดยเทคนิค
renovate ใหม่แล้วนะครับ
โดยอุปกรณ์เทคนิคนะครับทำไม Copper Beyond Buffet ถึงจองเต็มทุกวันทุกรอบ นะครับเราไม่มีการสั่งนะครับจาก คิว อาร์ Code หรือแท็บเล็ต
อือหือ กลิ่นนี่ตูมเลย ร้อยห้าสาม
เออ
ก็ทางขวาร้อยถึงร้อยเก้าเก้า
จะดูไปหาโต๊ะก่อนไหมหรือว่า ไม่ต้องก็ได้หยิบของก่อนก็ได้แล้วค่อยไป
ที่โซนหนึ่ง
โอเค
ร้อย
ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ผมรวบรวมเมนูไว้ด้านท้ายคลิปแล้วนะครับ
คนเยอะมาก
เบื้องต้นพอเราสนใจเมนูไหนให้เราจดไว้เลยนะครับแล้วพอไปถึงที่เราก็เข้าไปแจ้งทางพนักงานได้เลยครับ
ลักษณะการสั่งคือแบบคือเราต้องไปสั่งที่ โซนซีฟู้ดครับ กุ้งขาวต้ม หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ หอยนางรมไทย นี่ไอศครีม
มีรสอะไรบ้าง
ช็อกโกแลตวานิลา มัทฉะลิ้นจี่ มะพร้าว ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
พี่บอยเอาด้วยไหม
เอาด้วยก็ได้ อันนี้เรียกว่าขึ้นชื่อนะครับ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลและครัวซอง โอเคมาเป็นชุดนะ โอเค
ไปแจ้งหมายเลขโต๊ะ
A B C D ครับ
ถ้าสะดวกนะครับ เคาน์เตอร์บาร์จะมี list เมนูเมนูทั้งหมดนะครับลูกค้าสามารถขยายดูได้เลยนะครับ
อันนี้พาสต้า ใส่ลงไปในชีสขนาดนี้เลยครับ สั่งอันนี้เลยครับ คือสั่งอาหารรอเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ ชุดช้อนก็มาเป็นแบบเป็นห่ออย่างนี้เลยนะครับ กุ้งขาว อันนี้ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
กับครัวซอง
เนื้อเห็ดนี่เยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนะครับ โห หอมมาก หอมมากๆ ลองชิมสิครับ ชิ้นใหญ่แต่ไม่หนา มีความบาง เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
รสหอมมากปะ
อืม
หอมเลยนะ
เนี่ยกิน
เส้นเส้นมีอยู่นิดนึง
รสก๋วยเตี๋ยวเรือตอนเด็กๆที่เคยกิน
ซึ่งเดี๋ยวนี้หาก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ค่อยอร่อย
ไม่มี
อันนี้ขนมจีนน้ำยาปูนะครับ ขนมจีนน้ำยาปู สเต็กเนื้อออสเตรเลีย
สำหรับเมนูนี้หลังจากได้กินแล้วถึงได้รู้ว่าเป็นปลาทูน่านะครับ พอดีว่าไม่ได้สั่งด้วย น่าจะเป็นการสั่งผิดมา
นี้ เนื้อเป็ดลมควันสโมก ฉ่ำไม่ฉ่ำดูนะครับ เนื้อออสเตรเลีย แบบมีเดียม ฉ่ำ เนื้อแน่เลย คือสั่งเยอะมากจนจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> อือหือชีสเค้กฉ่ำๆ
สำหรับเมนูชีสเค้กนี้มีถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของทางร้าน Copper Buffet นะครับ ที่จริงเรามีเมนูที่เรากินกันมากกว่าที่ลงไว้นะครับ พอดีว่านั่งกินเพลินไปหน่อยก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เดินถ่ายเลยครับ ฉะนั้นผมก็เลยรวบรวมเมนูไว้เผื่อท่านใดที่ต้องการจะไปก็จดไว้ก่อนแล้วพอไปถึงหน้างานเราก็สามารถยื่นให้เขาดูได้เลยครับ ผมลืมบอกไปครับ การสั่งอาหารต้องใช้รหัสหน้าเมนูอาหารนะครับ